โอ้โหทุกท่านไลฟ์วันนี้เดือดจอนนี่ต้องรีบมามาทำคลิปเลยนะนี่เสียงฟ้าร้องฝนตกหนักแรงมากนะครับผม <laughs> แต่ว่า ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการทำคลิปของผมนะฮะอาจจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะท่านนะเสียงมันอาจจะไม่ไม่ดังมากนะเมื่อกี้ไฟดับด้วย นะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับผมมีไฟฉาย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับผมวันนี้เขาไลฟ์สดนะซึ่งแบบผมเปิดไปเจอพอดีเป็นจังหวะที่แบบอุ้ยทำไมพูดแบบนี้วะ คือแบบไปว่าแอดมินทำไมปัญญาแบบนี้อะไรทำนองนี้แหละ นะครับแบบดูถูกแอดมินตัวเองอะนะครับผม อ่าสรุปก็คือการสอนธรรมะเขาสอนกันแบบนี้เหรอ นะครับพูดแบบนี้เหรอเนี่ยฟ้าร้องเลยฟ้าโกรธเลย สอนธรรมะไม่ถูกไง ฟ้าก็เลยโกรธแล้วเห็นไหมเนี่ย
เพื่อให้ฐานของจิตมีกำลังแล้วก้าวเดินต่อทางด้านของวิปัสสนาค่ะ
นี่นี่การทำสมาธิ มันแยกออกไปสองอัน อันที่สองคือทำก็คือตามที่ที่พูดเลยแต่อันที่หนึ่งครับ อันที่หนึ่ง
เดี๋ยวนะไลฟ์นี้คือเป็นไลฟ์ที่แบบน้องไนท์จะตอบก็คือถามปุ๊บอ่าให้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 แอดมินนี่ตอบพอแอดมินตอบปุ๊บน้องไนท์เฉลยนะครับสำหรับสำหรับไลฟ์นี้นะซึ่งไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับประมาณประมาณ สามสี่ วันที่แล้วผมทำคลิปติงไปว่าทำไมไม่ให้น้องไนท์เฉลยสอนธรรมะมันต้องเฉลยสิมันถึงจะเข้าใจจำได้ไหมครับจำได้ไหมใครจำได้คอมเมนต์เข้ามาเลยผมพูดแบบเดือดๆเลยอะนะครับอ่าพอมาวันนี้เขาก็เลยเอาสิ่งที่ผมพูดไปแก้ไขตัวเองนะครับโดยให้น้องไนท์เฉลยทีนี้การเฉลยของน้องไนท์เนี่ยนะครับ ไม่รู้เฉลยผิดเฉลยถูกบ้างเลยอะทั้งผิดทั้งถูกปนเปกันไปแต่ที่เห็นในชัดเจนคือจ้องอย่างเงี้ยเนี่ยจ้องอย่างเงี้ยถ้าจ้องแบบนี้นานๆนะครับผมแบบกวาดสายตาไปแบบนี้นานๆเนี่ยเหมือนเรามองกระดาษใช่ไหมล่ะแล้วก็ดูข้อความที่เขียนไว้หรือไม่อย่างไรทุกท่าน มาฟังกันทุกท่านไปดูเลยนะไปดูเลยนะแต่ผมดูแล้วพฤติกรรมเนี่ยผมเชื่อเลยว่าน้องไนท์ดูกระดาษไปด้วยวันนั้นเขาก็ดูกระดาษที่ถามใช่ไหมวันนี้คำตอบก็น่าจะเขียนไว้ด้วยนะครับ แต่ <laughs> คือแบบมันมันไม่ใช่จำอะนะครับผมมันไม่ใช่จำอย่างเดียวมันต้องดูกระดาษด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง คนที่อ้างว่าตัวเองมีภูมิธรรมภูมิปัญญาน่ะมันการตอบมันจะไม่ใช่แบบนี้แล้วก็มันจะไม่แบบไม่จ้องกระดาษนานขนาดนั้นถามว่าเราดูได้บ้างไหมกระดาษที่เราเขียนไว้น่ะเป็นเพราะว่าดูได้บ้างแต่ใช่ว่าจะไปจ้องนานขนาดนั้นจ้องไปนะครับจ้องไปแล้วก็พูดไปแล้วก็มองมามองกล้องอีกทีหนึ่งนะครับมาฟังกัน
สมาธิหมายถึงการจ้องมองครับจ้องมอง
เพ่ง
ค่ะ
สิ่งใดเป็นการเพ่งพูดง่ายๆแล้วทำให้เราเกิดสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
อ๋อมีสองแบบการทำสมาธิแบบที่ที่พูดแบบหนึ่งแล้วก็แบบนี้อีก
ใช่แล้ว
ใน Google ก็มีคำ
แบบหนึ่งเพื่อให้เกิดเป็น
อาจารย์พูดได้
ตอบนี้
สมาธิ
อีกหนึ่งแบบสาธุค่ะ
วิธีการน้องพูดถึงวิธีการเนาะค่ะ
ค่ะ วิธีการก็จะเพ่งอยู่กับคำภาวนาเพื่อให้จิตเกิดความสงบ อีกหนึ่งวิธีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมาพอดีเลยขอถามพ่อนกแล้วกัน
อ๋อพ่อต้องจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องสลับเข้า
เหรออ้าวเหรอ พ่อแต่งตัวเรียบร้อยยัง
อ่าอ่าถามเดี๋ยวพ่อเดินมาตรงนี้ก็ได้พ่อเดินมาตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องครับ
ไม่
พ่อเรียบร้อย
ไม่บอกแต่งตัวยังไม่เสร็จ
หรือยัง เอาต่อต่อเอ่อต่อ
ดูการสอนธรรมะเขานะ
ถามคุณ เออถามพ่อนกดีกว่า
ดูวิธีการสอนเขา
อันนี้เข็มนี่เป็นเข็มนี่เป็นเปิ้ล
แม่เฮ้ยพ่อ ขอถามหน่อยอันนี้มานั่งนี่มานั่งตรงนี้
พ่อมาถามหน่อยพ่อครับ
ผมงงว่าคนที่เข้าไปเชื่อ
ถามอะไรพ่ออีกอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ถามสด
มัน
พ่อ
นะเนี่ยอะไรอ่ะ
พุทธานุภาพคืออะไรเอ่ยเห็นพ่อเดินมาพอดีพุทธานุภาพคืออะไรเอ่ย
โอ้โห
มาฟังดูนะครับพุทธานุภาพ
พุทธานุภาพคือ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งผมขอพูดไว้ก่อนเขาพูดตอนที่หลังออกมาจากศาลหลังที่ออกออกจากมาจากศาลแล้วนะครับผมไม่ได้มีการพูดถึงพุทธานุภาพกับฤทธานุภาพเขาบอกว่าพุทธานุภาพกับฤทธานุภาพมันคือการสอนธรรมะเขาพูดรวมๆเลยนะตอนนั้นอ่ะเน้นๆเลยนะครับแล้วก็มาแยกทีหลังว่าอ่าพุทธานุภาพคือการสอนธรรมะแบบไหนส่วนฤทธานุภาพสอนแบบไหนแต่เขาแปลออกมาตอนนั้นเขาแปลบอกว่าสอนนะครับผมสอนธรรมะ ซึ่ง <laughs> มา งงอ่ะแต่ผมทำคลิปด้วยตอนนั้นอ่ะ นะครับ
คือการ
ใครจำได้คอมเมนต์เข้ามา
การสอนธรรม
ฟ้าร้อง
ใช่ไหมลูกคือการสอนธรรมะ
ใช่ไหมลูกพ่อตอบถูกปะ
คือการสอนธรรมะ
ถูกว่า
ไม่
ไม่ใช่ผิด
แม่ถามแม่สิพุทธานุภาพคือ
พุทธานุภาพ
แม่เคยลูกเคยบอกแล้วไงแม่จำได้ลูกบอกลูกบอกตอนที่อยู่ในศาลพุทธานุภาพก็คือการใช้คำ
เห็นไหม ตอนที่อยู่ในศาล
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่มันขี้โกงนะแม่ไม่ได้
สอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ้าวนี่ธานุภาพเขาเล่นต่อนี่กันนะ
ไม่ไม่ได้
ไม่พุทธานุภาพบอกน้องอธิบายหน่อย
น้องไอ้นะ พุทธานุภาพคือคำสอนของสักยมุนีมาเพื่อเผยแพร่ครับ
อืม
ต่อไปฤทธานุภาพคืออะไรแม่ คือไม่เอาแม่แล้วโอเคค่ะ
อ่าพุทธานุภาพคือคำสอนขององค์พระสักยมุนีแต่ทำไมแต่ทำไมน้องไนท์บอกว่าน้องไนท์ก็ใช้พุทธานุภาพได้ เห็นไหมครับทุกท่านทุกท่านจะเห็นว่ามันเริ่มจะ กลับกัน เมื่อก่อนนี่อ้างว่าตัวเองอ่ะใช้พุทธานุภาพนะครับผมเออแล้วพอเฉลยออกมาอ้าวดันมาอ้างว่าพระพุทธเจ้า เป็นคน สอน นะครับ เออ <laughs> นะ มันมันมันแบบ คือเขาพูดได้เหมือนเดิมอ่ะนะเอาจริงเขาพูดไม่เหมือนเดิม นะครับ อ่าแต่พุทธานุภาพคือของพระพุทธเจ้านะครับ นะครับ
เข็มฤทธานุภาพคืออะไร
โหเข็มเหรอคะเข็มยังไม่มีฤทธานุภาพเลย
ฤทธานุภาพคืออะไร
การก็คือเราก็ต้องเอ่อ
ว่า
ฝึก
โอเคตัวเลย
ฝึกปฏิบัติ กรรมฐานจนเกิดฌานก็ได้อะค่ะได้ฌานอะแล้วจะมีฤทธิ์
ไม่ได้ ต่อไปให้พ่อแก้ตัว พ่อแก้ตัว
ฤทธานุภาพคือการใช้ฤทธิ์ เพื่อสอนธรรม หรือเราเรียกว่าพิญญา ถูกไหม
ก็ยังไม่ถึง
สามารถสามารถรู้วาระจิต
ก็ไม่ได้พ่อนั่นมันไม่ได้การ
มันไม่ได้
ฤทธานุภาพก็คืออย่างที่พ่อพูดตอนแรกแต่มีแต่มีอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาคือคือฤทธานุภาพก็คือพระต้องใช้พุทธานุภาพอย่างเดียวครับทำใช้ฤทธานุภาพครับและอย่างครับฤทธานุภาพครับ ฤทธานุภาพหมายถึงการที่เราอ่ะ การที่เราจะไปแบบหนึ่งหนึ่งอ่ะ ก็คือฤทธานุภาพก็คือในการสอนธรรมปัญญาแหละแต่ว่า ฤทธานุภาพหลักเราต้องใช้ฤทธานุภาพกับพุทธานุภาพร่วมกันไปครับเพื่อในการสอนธรรมครับ พุทธานุภาพครับ พุทธานุภาพคือ คือการเอาในข้อธรรมนั้นเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่ครับ
อืมคือให้ทุกคนรู้กระจ่างในข้อธรรม
ฤทธานุภาพคือปัญญาที่ทำให้ตัววาระจิตเชื่อมจิตเลยนะ
อืม
โอ้โหพ่อแก้ตัวก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ
เอามันก็มีคนตอบถูกนะเมื่อกี้นี่เอาจริงๆนะ ที่เกี่ยวกับอภิญญานะไหมเมื่อกี้เห็นมีคนพูดอยู่แวบๆอยู่ นะครับ คือพุทธานุภาพก็คือความศักดิ์สิทธิ์อันเกิดจากพระพุทธเจ้าซึ่ง ได้ปรากฏเป็นสิ่งอัศจรรย์นะครับอ่าก็จะแบ่งออก เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับหนึ่งสองสามนะครับ อืมก็จะเป็นอิทธิ อ่าอิทธิอานุภาพ นะครับ อ่าแล้วก็แล้วก็ธาตุธาตุอานุภาพ นะอ่าแล้วก็ธรรมานุภาพ นะครับอะไรอย่างเงี้ยนี่ นี่ประมาณนี้นะครับผมสามอย่างที่พระพุทธเจ้าแสดง นะครับความหมายทุกท่านไปดูเอานะใน Google มีนะครับผม เออ นะครับต้องบอกแบบนี้นะเออมันเป็นแบบนั้น ผมก็จำได้ว่า เออ มัน มันคือเอ่อความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้านั่นแหละนะครับแค่นั้น แต่ว่าความหมายที่เป็นข้อๆผมก็ไม่รู้นะนี่ผมเพิ่งมาเปิดดูนะครับ อืม แล้วก็แบ่งออกเป็นเป็นเป็นสามสิ่งนะครับผมอ่าสามสิ่งที่กล่าวมานั้นก็ เอ่อเป็น ส่วนหนึ่งของพุทธานุภาพ นะครับอ่าเขาว่าอย่างนั้นนะในความหมายในในไปเปิดอ่านใน Google ได้ในตรงนี้
ต่อไปอะไรนะ
เอาแล้วเชื่อมจิตคืออะไรพูดถึงเชื่อมจิตเมื่อกี้อ่าถามดูซิว่าน้องสอนมาตั้งนานแล้วถามโยคิปเปิ้ลก็ได้อะ
เออเชื่อมจิตคืออะไร ใช่โยคิเปิ้ลคืออะไร
มันค่อยแปลแปลได้ต่อ
การเชื่อมการเชื่อมจิตคือการเชื่อมระหว่างจิตเทพกับจิตจิตมนุษย์ครับอาจารย์
แล้วมีอะไรบ้าง
จิตมนุษย์จิตของเทพกับ อ่า อย่างรับพลังงานจากองค์เพชรพระนาคาราคราชหรืออย่างนี้เนี่ยนะครับ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามามาอธิบายหน่อย
อธิบายไม่ ถ่องแท้
เชื่อมจิตคืออะไร
เชื่อมจิตคือ คือเชื่อมต่อยอดขจัดที่ ก็คือเชื่อมหมายถึงเชื่อมระหว่างจิตเทพและจิตมนุษย์ มี
สาธุครับ
มีแสงแห่งธรรมเป็นตัวเชื่อมกับเป็นกึ่งกลาง ต่อยอด ต่อยอด ต่อยอดหมายถึงการต่อยอด ต่อยอดหมายถึงการที่ เอาแบบ เอาเหมือนคนที่ก่อสร้างไปได้สวยแล้วแล้วทำไม่ได้มันก็จะไปช่วยทำได้ต่อครับ เชื่อมต่อยอดขจัดครับขจัดไปถึงรู้ว่า มาในจิตเราเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวนะ เมื่อก่อนเนี่ยน้องไนท์เคยให้ความหมายของการเชื่อมจิตคือจิตจิตจิตมนุษย์กับจิตเทพจำได้ไหมครับทุกท่านใครจำได้คอมเมนต์หน่อยนะครับเขาเคยพูดไว้นะครับผม มาวันนี้เขาก็ให้ความหมายไม่เหมือนเดิมอีก นะครับ ให้ความหมายกว้างกว่าเดิมไปอีกเยอะเลยทีเนี้ยนะครับนะครับ ต่อยอดขจัดเคลียร์ <laughs> ให้ความหมายของต่อยอดขจัดเขาเคลียร์อีก โอ้โห เหลือเชื่อ
ความจิตเราแล้วก็เคลียร์หมายถึงลบมารออกไปครับ
และไอคนที่ตอบน่ะ ไอคนที่ตอบเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจำได้ว่าน้องไนท์เคยพูดแบบนี้เขาก็เลยตอบไปแบบนี้นะครับ เออ
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
แล้วมัน มัน ทำไมครับ มันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
แล้วก่อนครับคุณนี่บอกว่าจะถามอะไรนะ
เชื่อมเชื่อมจิตมันมีขั้นตอนอะไรบ้างครับ
อ๋อเชื่อมจิตมีขั้นตอนอะไร
อ๋อขั้นตอน
ไม่บอกไปแล้ว
บอกไปแล้ว
ไอ้ก่อนก่อนที่จะเชื่อมจิตครับ
ก่อนที่จะมาเชื่อมจิตอะขั้นตอนคืออะไร
น้องไนท์บอกไปแล้ว
แต่ก่อนที่จะมาเชื่อมจิตขั้นตอนคืออะไรรู้ไหม ขั้นตอนคือการที่เราต้อง แบบออกกำลังกายออกกำลังกายเตรียมร่างกายพร้อมนั่งสมาธิเตรียมภาชนะพร้อม
อืมแล้วแล้วตอนเชื่อมจิตต้อง
การเตรียมภาชนะคืออะไรเนี่ย
ออกกำลังกาย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมทำไมต้องชื่อว่าทนายเสือ
อ๋อ
แฝงตัวไง
บังเอิญ บังเอิญโทรศัพท์คุณต้อแบตหมดก็เลยต้องใช้ของ
ลงทนายเสือ
อ่าเอาต่อเมื่อกี้คุณต้อถามว่าอะไรนะคะ
ไปเรื่องอื่นเฉยเลย
ถามว่าไอ้เชื่อมจิตนี่คือเอาเอานิ้วจิ้มแล้วก็ไป ไปถึงเลยใช่ไหมหรือว่าทำไง
ไม่ใช่ครับ ต้องนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน
ล้างมือไหม
ต้องนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานเหมือนว่า
หมายถึงยังไงครับคำว่าเชื่อมจิตเนี่ยมันในความหมาย
ถึงจะไปถึง
ไม่บอกไปแล้วครับ
<laughs> หนูได้บอกไปแล้ว
ก็ก็คือ
ไม่บอกแล้วนะไม่บอกสามี
แล้วทีนี้ในระหว่างที่เชื่อมจิตต้องทำยังไงครับ ช่วงเชื่อมจิตอยู่อะ ต้องต้องทำไงต่อไป พอเชื่อมแล้วครับ
ไฟไฟมันตกนะครับทุกท่าน
ก็เชื่อเราก็ได้สมาธิวิปัสสนากรรมฐานนะครับเขาน่าจะรู้กันเป็นธรรมดาอยู่
อ๋อใช่คือว่ามีมีมีญาติธรรมแล้วก็ท่านที่ไม่เข้าใจเนี่ยฟังอยู่ก็เลยถามเพื่อให้ให้ให้ตอบให้ความกระจ่างนะครับจริงๆเคยถามน้องไงหลายรอบแล้วแหละก็ ก็ทราบข้อมูลอยู่แต่ทีนี้อยากถามให้ เพื่ออีกฝ่ายหรือคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเขาจะได้
คือธรรมราชพยายามจะบอกว่าอยากให้น้องไนท์เป็นคนตอบเออจะได้มีภูมิธรรมภูมิปัญญานะครับผมฝ่ายตรงข้ามเขาจะได้รู้ว่ามีภูมิธรรมภูมิปัญญาจริงนะมีความรู้จริงนะอ่าฉะนั้นแล้วถามอะไรก็ต้องตอบนะน้องไนท์ รู้ทันรู้ทันนะครับผมปรากฏว่าน้องไนท์ไม่ยอมตอบครับ เออโอ้
กระจ่างว่า บางคนก็ไปพูดว่า
ต่อไปขาก้อนดินเลย
บางคนก็พูดว่าเอานิ้วจิ้มปั๊บ
มาทำได้
ก็ไปนิพพานเลยเงี้ยมันมันมัน
ใครบอก
ได้ไหม
ไม่ใช่ครับ
ใครพูด
ต้องทำการวิปัสสนากรรมฐานก่อนไม่ใช่จะไปได้ง่ายๆ
อ๋อคือไม่ใช่ว่าเชื่อมจิตแล้วไปนิพพานเหมือนที่ที่คนมาพูดกันที่มีคนมา
สาธุค่ะอาจารย์
เชื่อมจิตไม่ใช่จะไปได้ง่ายตอบไม่ตรงคำถามนั่นนี่เมื่อกี้เนี่ย
กลุ่ม
นะครับ คือเขาบอกว่านิพพานจะไปได้ง่ายหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเชื่อมจิตจะไปได้ง่ายหรือทำได้ง่าย มันพูดปนกันนะครับทุกท่านสังเกตดูว่ามันจะพูดปนกัน
ใช่ครับ
อืมไม่ใช่คือไม่ใช่แต่หน้าผากแล้วไปนิพพานอะไรอย่างที่พูดอันนั้นไม่ใช่ค่ะได้ยินจากน้อง
แม่เนี่ยจะช่วยตลอด จะจะจะพูดแทรก
อย่า
แล้วลูก
ช่วยตลอด
ลืมนะครับเชื่อมจิตคือวิธีการนะ
เห็นไหมพูดใหม่แล้วเชื่อมจิตคือ
ไม่ใช่คำสอน
ใช่ค่ะอาจารย์
วิธีการ
และไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อมได้นะ
สาธุค่ะ
แล้วแล้วแล้ว
อ่าเชื่อมจิตคือวิธีการนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อมได้ แค่คำว่าวิธีการทำไมทุกคนจะทำไม่ได้ คุณเข้าใจความหมายของเขาวิธีการหรือเปล่า วิธีการก็คือวิธีการที่หนึ่งที่สองที่สามก็ให้ทำตามวิธีการ มันยากตรงไหนเอาถามจริง นะครับมันยากตรงไหนอยากจะถาม นะครับแค่คำว่าวิธีการเนี่ยนะมันยากตรงไหน เออ มันก็เหมือนกับเราไป ไปเอ่อไปทำกิจกรรมอ่ะนะครับในกิจกรรมเขาก็จะมีวิธีการใช่ไหมอ่าวิธีการในวันนี้นะอ่าขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามนี่คือวิธีการอ่าวิธีการทางประวัติศาสตร์อ่าเราจะไปอ่าสำรวจไอ อ่าประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับผมเขาก็จะบอกขั้นตอนวิธีการว่าขั้นตอนที่หนึ่งทำแบบนี้นะวิธีการที่หนึ่งวิธีการที่สองวิธีการเราก็คือทำตามวิธีการมันไม่ได้ยากครับผมมันทำตามเลยก็จบแล้ว นะครับ แต่มาบอกว่าวิธีการเชื่อมจิตมันไม่ได้ง่ายนะนี่อย่างวะ ให้ความหมายยังมั่วเลยโอ้ยกูศูนย์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาฟังเทปกันต่อนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปคลิปนี้เอาไว้เอาไว้เท่านี้พอนะครับนี่เหรอวิธีการสอนธรรมะเขาสอนกันแบบนี้เหรอธรรมะเอาถามจริงๆนี่คือการสนทนาธรรม นะครับผม เออถามอะไรก็ไม่ตอบพูดไปแล้วตอบไปแล้วเคยพูดไปแล้วเคยพูดตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> โอ้ย ทุกท่านดูเป็นตลกตลกนะท่านอย่าไปเครียดนะให้จอนนี่เครียดคนเดียว อ่ะสวัสดีครับ